เอาละครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม LEGO Jurassic World นะฮะ มา มาเริ่มเลยฮะ เอ้ย เดี๋ยวอะไรฮะ เราสามารถไป อ๋อ วนมาฝั่งนี้ได้นะ โอ้โห เยี่ยมเลยนะฮะ มา ไปกันเลย ขึ้นรถกันเลยนะ อืม อ่ะ ไปกดกระโดดเฉย มา อืม รถนี้ดีมากนะ ดู ขยับทางไหนก็ไม่ได้ฮะ ต้องไปตามรางอย่างเดียวอะ อืม โอ้ อุ๊ยรถติด
You'll have to find another way around. There's been a rock slide.
เออมันมี มันมีต้นไม้ล้มลงมา
Although I guess you can see that.
มัน ขวางทางไว้ เราต้องทำการออกมันออกมาซะก่อน นะฮะ ต้นไม้ออกเหรอ นี่ ตามหินสีฟ้าไปเลยนะ
Hey, a little help here?
เฮ้ย
I was climbing a tree to pet a brachiosaur, but I fell and, well,
ช่วยหน่อย สิ แพ็คแพ็กกี้ ช่วยฉันหน่อยดิ
this happened.
ให้ช่วย เขาให้ช่วยเหรอ
Come on, cut me down already!
อ่าอารันช่วยได้ อืม โอเคฮะ เราได้ช่วยเขาเสร็จแล้วนะ โทษทีเมื่อกี้ไม่ได้อ่านนะ พอดี ยายมา พอดีเขามาคุยกับแม่ฮะ เลยต้องตัดไปก่อนนะฮะ ให้มันประกอบนี่เหรอ นะ ก็เลยพอดีนึกว่าเสียงมันจะเข้าไง เลยตัดไปก่อนนะฮะ อะไรเนี่ย ไหนดูดิ อ๋อ อะไรเนี่ย ไม่รู้ฮะ เฮ้ย เรียกไดโนเสาร์ได้เหรอ เฮ้ย เยี่ยม เอ้ย เดี๋ยว อันนี้ผมสามารถเรียกแบบเป็นกระดูกได้ด้วยนะ เออ เอามีเนื้อมีหนังหน่อยแล้วกันนะ อ๋อ เยี่ยมฮะ เสกไดโนเสาร์ได้แล้ว ฮู้ เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชน เป้าหมายมีไว้พุ่งชน เฮ้ย นั่นมัน
Someone help!
เฮ้ย ช่วย ด้วย
They've got me cornered!
บิ๊กแมนนี่โคน <laughs> อะไรสักอย่าง
Somebody! Anybody!
เฮ้ย โอ้โห ตัวพวกนี้ ตัวพวกนี้ ตัวพวกนี้มา จะสู้กับไทรเซราทอปส์นะ อืม เรียบร้อยฮะ มีแค่เนี้ยนะ โอ้ น้ำยามีแค่นี้เองอะ โอ้ อ้าว ตัว อะไรมา โอ้ ยังมีอีก ยังมีเหรอ มีเหรอ โอ้ ยังไง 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 ยังมีอีกเหรอ ยังมีอีกเหรอ อ่า อารัน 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 เย่ เย่ เย่
Thanks. Here, come on up.
เฮ้ย มาเร็ว พวกนั้นอ่ะ โอ้ จะเสร็จแล้วมาสั่งเลยนะฮะ เมื่อกี้ยังให้ช่วยปราบไดโนเสาร์อยู่เลย ปะโถเอ้ย ปราบไดโนเสาร์ให้ก็ไม่ยอมชมสักหน่อยสักคำก็ยังดีนะ เฮ้ย อืม อืม อืม
Come on, we gotta clear this road.
เอ้ย ง่ายมาช่วยกันฝั่งนี้ หน่อยสิ
Doesn't anyone have a jackhammer or something?
เราจะเอาหินนี่ออกได้ ต้องร่วมรังกำลังคนนะ อารันค่ะ อารัน มาได้อะไรมาเอาแล้ว ที่เจาะนะที่เครื่องเจาะ
That is just the ticket. Hold on a sec.
เยี่ยมเลยได้เครื่องเจาะมาแล้ว รีบเก็บเลยเลยเราจะได้ไปต่อสักที
Rox zero, Gary one.
อืม
Go on ahead.
ไปเลย อ๋ออุ้ยนั่งด้วยนั่งเอ้ยเดี๋ยว แล้วเด็กที่ชื่อโอ้ย แล้วเด็กที่โอ้ยไปสิเฮ้ย แล้วน้องชายไปไหนอ่ะ ช่างค่ะช่างค่ะเราไปต่อ อืมอ้าวโอ้โหเอียนอย่างเท่ครับอย่างกับ assassin เมื่อกี้ใครเห็นมั่งครับ อย่างกับ assassin นะโดดขึ้นรถมาเลยฮะ
All right, enjoy the show.
อ๋อ
Oh, whoa, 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 hey, buddy.
อ๋อ ไง
You're not getting through here unless you're in a vehicle.
อ๋อ อ๋อ
Unless you want to be dinosaur din-dins.
อ๋อระวังด้วยนะ ช่วงนี้ฝนตกนะขอให้ดูขอให้ดูไดโนเสาร์สนุกนะ
I bet you didn't know this.
นะ ไอเนี่ยปาร์กอะไรสักอย่างไม่รู้อะ อืม อุ้ยอะไร งอ
Oh, uh, I uh, finished debugging the phones, uh, but the uh, system's gonna be uh, compiling for uh, eighteen to twenty minutes, so some of the minor systems, they might go on and off for a while.
เออคือว่า มีปัญหานิด หน่อย เลย ทำให้กรง มัน มีปัญหา
Anybody want a soda or something?
อะไร แต่ผมคิดว่ามัน อ้าวโอ้ยอะไร อ้าวเอ้ย อ๋อไปขโมยยีนไดโนเสาร์มา ไอ้เลว
Whoa. Fences are failing all over the park. Security systems are shutting down.
อย่าแล้วมี รู้สึกจะเกิดปัญหาขัดข้องอะไรบางอย่าง แล้วเขาหยุดอยู่นิ่งรถไฟฟ้าก็ ดับ
Phones are out too.
เดี๋ยว
Access main program grid.
แย่แล้วเจ้านั่นมันทำอะไรนะ
Uh-uh. You didn't say the magic word.
อ่า อืม
Please!
I wonder if perhaps you would be good enough to direct my venture.
ฉันจะเป็น ฉันจะกลายเป็นคน ฉันรู้สึกว่าเรามีปัญหาแล้วล่ะ
Sure.
จอห์น
I'm going with him.
พวกเราไปเอง อะไรเนี่ยอ๋อรถหยุด ทำงาน
Hey, what'd I touch?
เกิดอะไรขึ้น เนี่ย
Uh, you didn't touch anything.
เออก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่ารถจะค้างนะ
We stopped.
เฮ้ยอะไร อะไรน่ะ อะไรอ่ะ โอ้แก้วน้ำจะตกครับ
What is that?
อะไรน่ะ อะไร เอ้ยอะไรอะไรขยับอุ้ย อุ้ยโอ้โหมาแล้วโอ้โหตัวการอือหือ T-Rex เหรอ โอ้โหนั่นไง T-Rex จริงๆด้วย โอ้โห อ๋ออ๋อ อ๋อวิ่งวิ่ง อ๋อเข้าห้องน้ำอะ เหมือนในหนังเลยอะเข้าห้องน้ำ
Where does he think he's going?
อืม
When you gotta go, you gotta go.
เขาจะไปไหนของ เขาน่ะ เออแล้วเราจะไปกันหรือยัง โอ้โอ้ไม่ โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย T-Rex T-Rex อย่าอย่าเอ้ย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 โอ้โหมีสีแดงมาทำไมเล่าไอ้บ้า เฮ้ย โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเด็กกรี๊ดกันใหญ่เลย ใหญ่แล้วใหญ่แล้วใหญ่แล้ว เฮ้ย โอ้ยกลัวกลัว ร้องเยี่ยงพระเอกนะแต่ก็ยังกลัวอยู่ดีฮะ T-Rex เนี่ย <laughs> มา ได้เล่นกันสักทีฮะในเรื่อง ไม่ต้องห่วงเราจะช่วยเด็กเอง ให้ช่วยเล็กเมอร์ฟี่กับจิมมี่เมอร์ฟี่ อุ้ยอะไรเนี่ย กระดูก ไม่มีโรเบิร์ตกระโถ กระโถเอ้ย ทำยังไงดี อืม ขุดขุดแตกกระจายกระเจิง อุ้ยอุ้ยขุดขุดอ้าวโถโถโถไปต่อยเอียนทำไมล่ะปะโถ ง่าย แย่แล้วแย่แล้วต้องช่วยแต่ตอนนี้เก็บเงินก่อนเด็กๆเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดังนั้นเดี๋ยวผมขอตัดไปตรงเก็บเงินเสร็จแล้วกันนะครับ โอเคครับมากันต่อนะครับอืม กว่าจะเก็บเงินก็แป๊บเดียวจะตัดทำไมเนี่ย อะไรเอ้ยเข้าไปเก็บเงินได้ป่ะนั่นน่ะอุ้ยโอ้จมน้ำเลยเอ้ยไม่จมไม่จมไม่จม ต่อท่อต่อต่อต่อเร็วเร็วเร็วอารันเครัว เรัวเลยฮะ อ่าอ๋อถ่ายน้ำออกนะอ่าเอากล้องมาถ่ายอ่ะโอเคแชะถุยไม่ใช่นะ เวลานี้ยังจะมาเล่นอีกต้องช่วยเด็กเซ่ เร็วอะไรไฟฟ้าหมื่นโวลต์โอ้โหช็อตเลยช็อตทีตายแล้วนะหมื่นโวลต์ ช็อตทีมีสิทธิ์ตายได้เออไม่มีสิทธิ์หรอกผมว่าตายห่าเลยมากกว่าแหละ โอ้ยเพลง Jurassic World เพลงของเนื้อเรื่องมันเลยนะเพลงของ Jurassic Park นะ เตะหนึ่งทีเฮ้ยเฮ้ย กระดูกนะ เสียงของในเกมนี้นั่นแหละ เสียงของตัวละครในเกมเนี่ยมันจะเสียงเหมือนในหนังนะภาษาอังกฤษอะนั่นแหละเหมือนในหนังเลยฟังดีๆฮะไม่เหมือนของเสียงเกมอื่นนะเกมอื่นมันจะโอ้ยเสียง อู้หล่อๆนะไม่เหมือนในหนังเลย อันเนี้ยเหมือนนะ ก็มาเป็นหนังมาอยู่แล้ว <laughs> มาเร็วๆๆอะไรอะ ตายแล้ว อ๋อไอช่วยเด็กนะตรงนี้จากที่เคยดูมานะตรงนี้จะให้เราช่วย มาเหยียบเพื่อช่วยเด็ก ช่วยเด็ก โอ้เด็กรอไปก่อน อารันขอรวยก่อน เห็นแล้วตังค์นี่เก็บไม่ได้หรอครับเห็นตังค์แล้วเราต้องเก็บนะครับ อย่างเงี้ยเห็นแล้วเราต้องเก็บนะไม่เก็บนี่อยู่ไม่ได้ครับผมตังค์เนี่ยฮะ ไม่เก็บนี่อยู่ไม่ได้เลยเอ้ยหินสี หินสีม่วงจะเข้าไปเอา หินสีม่วงจะเข้าไปเอาอ่ะเอ้ยได้แล้วโอเคได้หินสีม่วง เออเออ อืมอ่า ต้องเก็บเงินเอาเลิกเอาใช้ก่อนอยู่แล้วนะอารันนะ เรื่องช่วยเด็กเอาอันดับสอง เริ่มสำคัญเริ่มไม่สำคัญมาเป็นอันดับสองครับ อืมอืมอืมทำลาย ทำลายทำลายฮะ ทำลายกันเข้าไป อ่ะเนี่ยไม้อะไรขุดไหนดูดิเผื่อจะเป็นทางช่วยเด็กก็ได้ อะไรอ่ะ กระดูกไม่ต่อเหรอ ต่อก่อนฮะเร็ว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 แล้วเนี่ยต้องไปช่วยเด็ก เดี๋ยวจะได้เอาของไปหมดเอลลี่เอา โอ้ยก็แค่แกะปะโถไอ้บ้า เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวค่อยมาเก็บตังค์แล้วกันนะไปช่วยเด็กก่อนแล้วกันสงสารเด็กนะฮะ เหยียบ เหยียบเหยียบเหยียบ โอ้พี่ไม่ให้น้องมาก่อนนะเร็วนะเนี่ย ออกมาเอียนเอียนอย่าทำมืออย่างนั้น ได้มาแล้ว Lex Murphy นะ อ่า Lex Murphy ร่าง Survival นะฮะ หรือร่างเอาชีวิตรอดนั่นเองอุ้ยตัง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  อู้ตังเก็บเลยตังฮะเก็บตังเก็บตัง อู้เงิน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 นะเงิน กินงานเป็นเงินกินกบเป็นกอบนะฮะ เออคอนเซ็ปต์เรื่องมา กินงานเป็นเงินกินกบเป็นกอบ <laughs> คิดได้ไงไม่รู้ เพิ่งคิดเมื่อกี้แหละ เก็บเก็บเก็บโอเคน่าจะหมดแล้วล่ะมาไปเถอะ มีอะไรเนี่ย Lex Murphy สามารถกรีดได้กด K ค้างแล้วเขาก็จะโอ้นะกรีดนะเสียงผู้หญิง โอ้ยเอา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  เฮ้ยอะไร โอ้โห ทีเล็ก อู้เอากัดเล่นแล้ว กัดเล่นแล้ว อ้าวไม่มีเสียงแตรแล้วเอาไอเอียนทำอะไรเอียนเอียนเอียน เอียน เฮ้ยตามฉันมาซิ อ้าว ดัตตะกันเอ้ยไม่ใช่ดิ จัดการคุยไปด้วยฉันจะล่อมันด้วยแฟลง อ้าวเหรอโอ้โห มีน้ำใจมากครับคนคนนี้ฮะ มีน้ำใจมากที่ ยอมช่วยเด็กเพราะยังไงมันก็ไม่ตายอยู่ดีเลยครับ เพราะอะไรเดี๋ยวทำไม มีแต่คนอยากรู้ว่าทำไมในหนังเอียนถึงไม่ตายคนอื่นมันตายฮะ เดี๋ยวก็จะได้รู้กันฮะเมื่อผมเล่น Jurassic Park ภาคหนึ่งจบมาแล้วเดี๋ยวแล้วผมจะมาแล้วผมจะมาบอกคำตอบว่าทำไมเอียนมันไม่ตายในภาคหนึ่ง ทั้งทั้งที่น่าจะทั้งทั้งที่ควรน่าจะตายตั้งแต่รอบแรกแล้วนะ เอาอะไรต่อ อ๋อมาขายนะ อ้าวไม่ได้ขายสิเตะให้ล้มมามาอ๋อให้มันมา สูบเลือดเนื้อเชื้อไขเอ้ยไม่ใช่ เล็กซ์เมอร์ฟี่ เรื่อยๆเอ้ยมีเอ้ยผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยเลสเมอร์ฟี่เขามีอะไรนะบอล มั้งไม่ใช่เอา โอ้ลืมมุมผมกดเคค้างอะไม่รู้อะไร ได้ฮะอ่ะ เออเอาเอ้ยเอ้ย ไปช่วยก่อนเอียนเอาเอ้ยเอาประกอบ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 โอ้โห โลกกำบังอะโอ้ ไม่มีส้วมให้นี่แล้วไม่มีส้วมให้นี่แล้ว เอามามา กระเดียมเรดิโอซ่าอะไรไงซ่าจริงๆด้วยอะ โดนกินเลย เอาเอ้ยเอา ไปไขขี้ฟันให้เอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นมันแยกคิ้วมันพยักคิ้วเนี่ยนะเอ้ยอ๋อแฉลง เลื่อย นะ โอ้วางเลย ผู้หญิงอะไรเนี่ยเจออะไรก็กรี๊ดตลอดเลยฮะ แล้วดูฮะทำไมชอบกรี๊ดตลอดนะดูนะฮะเดี๋ยวก็ดูฮะเดี๋ยวก็รู้ฮะ อุ้ย เพราะอะไรเดี๋ยวดูกันนะผู้หญิงชอบกรี๊ดเพราะอะไรฮะโอ้ยโอ้ยน้ำลายเต็มเลยเนี่ยปัดปัดปัดก่อนฮะปัดก่อน เออเอออยาอยาอยานั่นไง โอ้กรี๊ดได้น่าเกลียดมากครับผม มีสิวด้วยหกอันต้องใส่มีผัวหกคนไม่ใช่ไม่ใช่ ทิม ทิมมี่ แย่แล้วโอ้โหทิมมี่อยู่บนต้นไม้ ต้นไม้อะไรล่ะนี่โอ้แข็งมาก เอ้ยอย่าบอกนะว่านี่ลานตีเล็กเนี่ยเอ้ยเชฟพอยแล้วมันต้องมี save หา save ก่อนฮะเผื่อไฟดับอะไรอย่างนี้ อุ้ยอุ้ยโอ้โหตัวอะไรอ่ะอุ้ยพ่นพิษพ่นพิษ พ่นพิษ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 เหรอพ่นพิษเหรอตกใจหมด save เพื่อความปลอดภัยและทรัพย์สินนะฮะ อยากเก็บขอเก็บก่อนแล้วกันฮะเดี๋ยวมาชมกันอีกรอบครับ โอเคมากันอีกรอบแล้วฮะแล้วผมก็ไปเจอนี่มาเลยนะกรงล้อมหัศจรรย์นะของโดเรมอน นะไม่ใช่แล้วฮะ อะไรเนี่ย เราจะ อะไรเนี่ย อ๋อถ่ายน้ำออกมานะฮะ เป็นกระดูกให้อลันแน่นอนนะ เรียกหมามาตัวหนึ่งฮะ <laughs> ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ ประกอบเลยฮะอลัน อะไรเนี่ย อะไร อ่านสมัยอ่านหน่อยสิครับ
It's always a pleasure to be of assistance.
อ่าให้ใช้สองคนมีคนนึงต้องส่งอีกคนนึงต้องกระโดดไปเหยียบเหรอไม่รู้ กด U กด K อยู่ตรงนี้เปลี่ยนตัวให้กระโดดแล้วก็ไปเลยอลันโอ้นะฮะอะไร
I have a bit of advice that might help.
ผู้ชายไปได้ไหมไม่ได้สิต้องให้ผู้หญิงสิปะโถ อือหือลืมเลย น่าอลันผู้หญิงเรียกอะไปเลยอะ ไม่รู้ทำไมผู้หญิงกระโดดสูงนั่นไง โอ้ย อ่ะอารันมาอารันเอามาอีกรอบฮะพอดีเมื่อกี้ลืมตัวไปเมื่อกี้ลืมกดกระโดดนะ มา ก็ต้องกด J ค้างสิ ใช่ไหมเออนั่นไงโอ้ยตรงนี้ต้องใช้อารัน
Need a hand with something?
กด H ค้างอ๋อ
No problem.
Lex Murphy สงสัยชอบเล่นอะไรนะบอล เมื่อเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะเบสบอลเออเบสบอลนะ จำชื่อไม่ค่อยได้เบสบอล อารันมา โอ้บันไดลิงฮะ เนาะ จิมมี่ฉันกำลังไป ตัดตัดตัดสิครับอุ้ยเงินเงินเงินเพียบเงินเพียบงานนี้เงินเพียบ พูดเลยงานนี้เงินเพียบนะฮะ วู้ เฮ้ยอือหือ นี่นั่นแหละเอ้ยนี่มันอุ้ย Assassin's Creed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  Unity โอ้ Assassin's Creed นะนี่ สุดยอดยิ่งกว่ายิ่งกว่า Assassin อีกฮะโอ้โหเร็วกว่า Assassin ด้วยซ้ำไปฮะ ก็แง่อยู่แล้วคนนี้มันเลโก้ฮะ ยิ่งกว่า Assassin นะฮะ เฮ้ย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 อ้าว เมื่อกี้อะไรเดี๋ยวนะ แค่ เฮ้ยอ๋อนั่นไงตกจนได้ไม่น่าเล่นเลยฮะ ทางนี้ต้อง โอ้ประกอบประกอบประกอบไม่ใช่ไม่ใช่คนละทางคนละทาง นึกว่าจะให้เล็กสเมิร์ฟนึกว่าจะให้เล็กไปฮะ อือหือ อ้าวโดดดิโดด ดึง ดึงดึงดึง โอ้ย ดึง เฮ้ยเอ้ยยืดไป ถึงเวลาของ Assassin ภาคมา Assassin Jurassic นะ Jurassic Assassin นั่นเองเอ้ย <laughs> Jurassic Assassin อืมนะฮะเก็บตังค์ก่อนนะอืมเก็บเงินก่อนนะ มา อืมจุ อุ้ยเอาปะโถเอ้ย ผู้หญิงเก่งอยู่แล้วฮะผู้หญิงก็เก่งนะไม่ใช่ผู้ชายจะแข็งแกร่งเพียงเพศเดียว อย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง ไม่ต้องลงตามมาลงมาทำไมเล็ก จะไปเก็บเงินเนี่ยโอ้ยเงิน เงินเงินไม่ถูก survival อ่ะ ทำไงอ่ะเฮ้ยไม่เอาอยากให้ถูก survival อ่ะ เฮ้ยนี่ไงต้นไม้ต้นนี้ไง นี่ก็ได้ปะโถเอ้ยเดี๋ยวขอตัดไปหา True Survival ก่อนนะครับโอเคครับจากที่ผมไปดูมา part นี้จะไม่ True Survival นะฮะเมื่อ เนี่ย จะทำลายมันยังไง จะทำลายมันยังไงเอ้ยเกือบได้แล้วเมื่อกี้เกือบได้แล้วเอ้ย นี่แหละอีกนิดเดียว To survival แล้วจะเป็นมหาเศรษฐีแล้วเล็กซ์เมอร์ฟี่ ไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยยอมก็ได้พันหนึ่งฮะ ยอมก็ได้โถเอ้ยขี้งก ยอมก็ได้ อ๋อทำไมอ่ะ วินี่ไงอารันตัดเชือกก็โอ้ยไม่ทันฮะ
You okay?
โย
I threw up.
เธอโอเคไหม เอ่อ
It's okay.
โอเคครับ
Just give me a hand.
เออ ต้องรีบไปแล้ว ส่งมือมา โอ้ยสูงฮะ
You know about climbing is you never, never look down.
โอเคเราจะลงมาจากที่นี่
Okay.
โอเค เอ้ยอย่าลงไปข้างล่าง อย่ามองไปข้างล่างอ่ะ
Oh, no.
โอ้โอ้ไม่
Go.
ไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้เอาเอาเอาโอ้ Assassin ยิ่งกว่า Assassin's Creed ครับ เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยชิ้นส่วนตกลงมาเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอ้าว <laughs> หน้าถลายพื้นเลย เฮ้ยป้องกันลบเอ้ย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 อ้าวเอ้ย อ๋อไม่ได้เงินนะตัวโถย
Well,
นี่เรา
we're back
อยู่ใน
in the car again.
รถอีกอันนึงเหรอเออน่าจะ
Well,
ใช่
at least you're out of the tree.
เราอยู่เราอย่างน้อยเราก็ลงจากต้นไม้ได้แล้วนะ อืมเอาเอ้ยอะไรเนี่ย
Where's the other car?
นี่ไงรถอยู่นี่อารัน อารัน โอ้ โอ้ เอะตาย เอียนเอียน เอออ้าว T-Rex มา เราต้องรีบไปแล้ว
Nice chances.
รีบไปเถอะ เฮ้ย T-Rex มาหนีเร็วหนีเร็ว หนีเร็ว ปิดเต็มมิดเลยเพ่เฮ้ยเอาเว้ยยังเล่นได้ครับ To Survival แน่นอน
Must go faster.
เราต้องรีบไปแล้วก็รีบอยู่นี่แป๊บนึงดิเอียน มันมาแล้ว มันมาแล้วอุ้ย To Survival To Sur To Survival โอ้ดีใจ To Survival สักที เฮ้ย อย่าพยายามอยู่นิ่งซิกแซกอย่างวะ อ้า อุ้ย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 อะไรเนี่ยยังอยู่เนี่ยยังอยู่เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยหนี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 อุ้ยโอ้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 ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยหนีเร็วหนีหนีหนีเอวิ่งเอวิ่งเอ้ยนี่เอคำนี่ไม่ใช่เอวิ่งแล้วครับนี่คือเอครับเอครับ เอครับโอ้ฟรี
Think they'll have that on the tour?
ยังรอ รอหนีเราหรือยัง ยังไม่รอดโถเอ้ย โอ้ยเกมผมเกมเลโก้อื่นไม่มีแบบนี้นะโอ้โหสุดยอด เกมเลโก้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอียนอย่าตกเอียนอย่าตกตกที่ทิ้งเลยนะไม่ลุกไม่รอนะเฮ้ย อุ้ยอุ้ยไม่ทันนะดิโอตามไม่ทันนะดิโอ เฮ้ยไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยโอ้โคตรเร็วเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อ รถอะไรวะเนี่ยรถไม่เสียเฮ้ยหมอบลงอ่ะอ่ะ อ๋อ อ๋อ โอ้สลบเลย T-Rex อะไรเนี่ย อ่ายิ้มเลย
Remind me to thank John for a lovely weekend.
อ่า นี่เป็นอะไรที่มหัศจรรย์ที่สุดในชีวิต ของฉันเลยเนี่ย
We will never find the command that Nedry used.
เราแก้ได้หรือยังเนี่ ย
Covered his tracks far too well.
กำลังแก้อยู่ครับ อ่าฮะอ่าระวัง อ๋ออะไรแปลไม่ออกโอ้ อ้าว
Shutting down the entire system.
จอนนี่ตอน นี้เราต้อง
The only way to wipe out everything that he did.
หา ทางออกจากที่นี่และหาทางซ่อมมันให้ได้โอ้ย อ่ามาเยี่ยมพระเอกฮะโอ้ยโอ้ย
Will you please shut down the system?
นี่คงเป็นเรื่องใหญ่แน่นอน ดับไฟก่อนนะฮะ อ่ายิ้มเลยนะ
It's okay.
โอเคแล้ว
Look, see that?
ระบบกลับมาเหมือนเดิมแล้วสุดยอดตอนนี้กลับมาเหมือน
It's on. It worked. The shutdown tripped the circuit breaker.
เดิม แล้วก็ ดู
Three minutes, I can have the power back on in the entire park.
แค่เหลือเราก็แค่ให้ พลังงานกลับมา
Just to be safe, I want everybody in the emergency bunker
เจออารันไหม แล้วหลานของฉันล่ะ
until Mister Arnold returns and the whole system's up and running again.
ขออย่าให้เขาเป็นอะไรเลยล่ะ
Hiring Nedry was a mistake.
เราต้องหาเขาให้เจอ เอากินไก่กินไก่เอ้ยอินเดนิส
Should have been there by now.
มองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะเอาเอากรรมตามสนองครับเดนิสอ่าไอเดนิสกรรมตามสนองอ่ะลมมากลามหายฮะลมมากลมมากไงนี่ อุ้ย อุ้ยไอพ่นพิษ
Oh, nice boy.
โอ้ไงเพื่อน
What do you want? What do you want? You want food?
นายอยากกินอาหารไหม เออว้าวโอ้โห ผมได้ยินมาว่าไอตัวพ่นพิษเนี่ยเฮ้ย ผมได้ยินมาว่าไอตัวพ่นผมได้ยินมาว่าไอตัวพ่นพิษเนี่ย มันจะทำเสียงหลอกล่อแบบเสียงน่ารักน่ารักอะเสียงหลอกล่อเอายีนตกเลยดีไดโนเสาร์ ก็คือมันจะทำเสียงน่ารักน่ารักอะฮะแล้วคราวนี้พอมันจะพ่นพิษโอ้ยน่ากลัวมากฮะ โอเค เป็นตังมาสองแสนนะฮะ เคยใครเก็บได้เยอะขนาดนี้มั้งเนี่ย โอ้ยหนุกฮะ chapter นี้หนุกหนุกหนุก อันนี้ก็ไม่ต้องถามครับ ยังไงก็ต้องพูดคำว่า to survivor to save to survivor ไม่ได้คิดน่าได้มา ได้ ได้ เอียน เล็กซ์เมอร์ฟี่ อ่า นะฮะ ได้รถ ได้รถรางมาฮะ ได้ยุง ได้มาเท่าไหร่เอ่ย ค่าประสบการณ์ได้มาสองอ่ะ เป็นรางวัลนะฮะ เอ้ย เย่จบแล้วนะ โอเคครับ ก็จบกันแล้วนะสำหรับ part นี้ แล้วมาเจอกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดี ครับ